โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ด Free Fire อีกเช่นเคยนะครับเช่นเคยเลยผมทำได้หนึ่งคลิปวันนี้ก็จะมาแจกโค้ดเป็นโค้ดกล่อง skin ปืนนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่า skin ปืนอันไหนนะครับก็เป็น skin ปืนอันนี้นะครับเป็นสกาชมพูนะครับผมมีแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นโค้ดรับ skin ปืนสกาชมพูนะครับจำนวนสิบกล่องนะครับอันนี้ต้องเอาไปสุ่มนะครับมันเป็นกล่องนะครับใครดวงดีก็ได้ใครดวงไม่ดีก็อดนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับก็มีกิจกรรมแบบคล้ายๆเดิมนะครับอันนี้ก็ดูไปแล้วอันนี้ก็อันเดิมครับ อันนี้ก็อันเดิมนะครับ นี่ก็ไม่เกี่ยว อันนี้เป็นอันใหม่นะครับ เติม เก้าสิบเก้า เพชรเพื่อรับกระเป๋า กระเป๋าก็สวยนะครับ เท่อยู่เป็นสีม่วงอ่ะ สวยอยู่นะครับ เหมือนได้รับฟรีอ่ะแต่ได้เพชรมาใช้ด้วย ต่อไปก็อันนี้อันเดิมนะครับ อันนี้ก็อันเดิม นี่ก็อันเดิมนะครับ นี่ก็ ไม่เกี่ยว อันนี้มาใหม่ครับ เป็นหน้าไม้ครับเฮ้ยสวยอยู่นะ แต่ผมว่ามีอีกอันที่สวยกว่านะครับ อันนั้นมันจะเปลี่ยนรูปร่างอ่ะ สวยกว่านี่ นี่ก็แบบก็สวยอยู่ครับ เป็นสีแดงไปดู Lucky Royale เลยนะครับ Lucky Royale ก็อันเดิมครับ แบบเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก่อนที่จะไปดูโค้ดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูโค้ดกันเลย ก็เข้ามาตรงนี้ครับ แล้วเข้าไปตรงที่ประกาศ แล้วก็เติม item code นะครับ กดเข้าไปเลย เข้ามาก็ login ก่อนนะครับ ใครใช้เฟซก็ login ด้วยเฟซผมใช้เฟซครับ ก็ login ไปเลย นี่ครับ ก็ใส่โค้ดไปเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นโค้ดสกาชมพูนะครับจำนวนสิบกล่องนะครับ ก็กดใช้งานรหัสไปเลยนะครับ อันนี้นะครับโค้ดมันจะปิดใช้งานชั่วคราวนะครับ โค้ดนี้จะใช้ในวันที่เจ็ดนะครับ ตอนตีหนึ่งนะครับ ก็ให้ทุกคนกดใช้ตอนนั้นนะครับ แล้วก็จะใช้ได้นะครับ เป็นโค้ดสกาชมพูจำนวนสิบกล่องนะครับ ก็กดโอเคไปเลยเดี๋ยวรอมันเปิดก็ทุกคนก็ไปกดใช้งานกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ